แม้ว่าแมงกะพรุนในท้องทะเลจะมีมากมายหลากหลายชนิด แต่สำหรับแมงกะพรุนกล่องนั้นถือได้ว่าเป็นแมงกะพรุนนะคะที่มีพิษอันตรายถึงชีวิต เมื่อเทียบกับแมงกะพรุนชนิดอื่นๆ ซึ่งในประเทศไทยเรานั้นสามารถพบแมงกะพรุนกล่องที่มีพิษร้ายแรงได้เกือบทุกจังหวัดชายทะเลของประเทศไทยเลยนะคะด้วยความที่มันนะคะมีลักษณะโปร่งใสจึงทำให้เป็นที่สังเกตได้ยาก นั่นจึงทำให้อาจจะเผลอโดนเจ้าแมงกะพรุนชนิดนี้เข้า โดยไม่ทันรู้ตัว ซึ่งลักษณะนะคะของแมงกะพรุนชนิดนี้จะมีรูปร่างคล้ายลูกบาศก์คล้ายร่มหรือว่าระฆังคว่ำโดยจะมีขนาดที่แตกต่างกันออกไป ยิ่งขนาดใหญ่มากเท่าไหร่ พิษก็จะยิ่งรุนแรงมากเท่านั้น แต่ทว่าไม่ใช่สำหรับสายพันธุ์แมงกะพรุนกล่องอย่างแมงกะพรุนกล่องอิรุคันจิ ซึ่งเป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมงกะพรุนกล่องนะคะที่น่ากลัวที่สุดที่มีขนาดตัวพอๆกับเม็ดลำไยเท่านั้นเอง แต่ทว่าพิษของมันนั้นรุนแรงกว่าพิษของงูเห่าซะอีกนะคะ